How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
ทำอย่างไรการเรียนรู้ภาวะปกติในชั้นเรียน ในห้องเรียน ในโรงเรียน เรียนรู้แล้วเด็กจะต้องเกิดความรู้เกิดปัญญา นะครับนี่เป้าหมายคือ ทำอย่างไรให้เด็กมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์เป็น คิดประเมินเป็น คิดออกแบบเป็นคิดตัดสินใจเป็น คิดวางแผนเป็นลงมือทำเป็น ตรวจสอบเป็นแก้ปัญหาเป็นพัฒนาเป็นและค่านิยมเพื่อสังคมจนเป็นนิสัย ท่านเห็นว่า ทั้งหมดนี้เรียกว่าความรู้นะครับ ทั้งหมดนี้เรียกว่าความรู้ และความรู้ทั้งหมดนี้เห็นไหมว่าไม่ติดกับเนื้อหา และความรู้เหล่านี้เกิดขึ้นได้ทั้งจากวิชาศิลปะ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เกิดขึ้นได้จาก วิชาการงานพื้นฐานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับเกิดขึ้นได้จากวิชาภาษาไทย หรือภาษาต่างประเทศเพราะกระบวนการเหล่านี้เนื้อแตกต่างกันแต่นำมาสู่เป้าหมายกันเดียวกัน ดังนั้นการเรียนรู้ที่เน้น active learning จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ สำคัญอย่างไรครับ ท่านดูสิครับว่า มันสำคัญตรงที่ว่า จากที่เด็กเนี่ย ไม่เคยรู้ตัวเลย ว่าตนเองคิดไม่เป็น ตัดสินใจไม่เป็น ไม่มีเหตุและไม่มีผลในตัวเองนะฮะแก้ปัญหาอะไรก็ไม่เป็น เมื่อเรียนรู้ด้วย active learning เราจะพัฒนาจากที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาไม่รู้เขาคิดไม่เป็นทำไม่เป็นจนเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาคิดได้แค่ระดับนี้เองนะ ทำเป็นแค่ระดับนี้เองนะ จำเป็นจะต้องมีเป้าหมายที่จะขยับวิธีคิดวิธีทำที่ให้สูงขึ้นนะครับเรียนรู้ไปจนกระทั่งเขาทำได้รู้ตัวแล้วว่าเขาเริ่มคิดเป็น ตัดสินใจเป็นทำงานเป็นแก้ปัญหาเป็น และพัฒนาเขาจนกระทั่งเขาคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นพัฒนาเป็นโดยไม่รู้ตัวเลยครับ เห็นไหมมันกลมกลืนกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยในตัวเด็กนี่คือเป็นบุคลิกภาพนะสัมพันธ์กับการเรียนรู้ของสมองมากๆ